สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoLKGaRDeN Channel นะครับ เป็นประจำนะครับที่ตอนท้ายซีซั่นเนี่ยจะต้องมีอีเวนต์หรือว่ามีภารกิจอะไรพิเศษนะครับ มาเพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็น Easter Egg นะครับสำหรับซีซั่นถัดๆไปนะครับ ซึ่งในซีซั่นที่ แปด นี้ก็มีภารกิจอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Decrypt the Passcode นะครับ ก่อนที่เราจะทำภารกิจนี้ได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นโดยการที่ไปเก็บ tag นะครับที่ AirDrop นะฮะซึ่ง จะตกเฉพาะ AirDrop ธรรมชาตินะครับ ไม่มีอยู่ใน AirDrop Lifeline นะ ซึ่งพอเราเก็บ tag นี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย กลับมาที่หน้าล็อบบี้เราจะพบว่ามีเจ้าเครื่องอ่าน passcode นะครับโผล่อยู่ที่หน้าล็อบบี้นะ พอเราคลิกปุ๊บมันก็จะได้ Challenge นะครับผม ซึ่งภารกิจนี้เขาก็จะให้เราไปสแกน passcode นะครับ ทั้งสอง map นะครับ ก็คือ map King Canyon แล้วก็ map Olympus นะฮะ ซึ่งแต่ละ map เนี่ยก็จะมีตัว passcode Holo Spray นะครับ ซ่อนอยู่นะ ทั้งหมด สาม จุดนะครับผมในแต่ละ map นะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จุดแรกนะครับ จุดแรกใน map Olympus เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับ garden นะครับผม เป็นโซนบ้านนะครับที่อยู่ด้านนอก garden นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาไปลงจุดนี้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีของที่จะไปสู้รบปรบมือกับปาร์ตี้อื่นๆนะครับ ก็จะเสียเวลาในช่วงต้นๆไปนะครับผม มาถึงจุดที่สองของโอลิมปัสนะครับ จะอยู่ใน The Lift นะฮะ อยู่บนหลังคาบ้านนะครับผม หาไม่ยากนะฮะ เพราะว่าแค่ไปถูกจุดก็เจอเลยนะครับ อยู่บนหลังคานะ จุดสุดท้ายของโอลิมปัสนะครับ อยู่ที่ Power Grid นะครับ ซึ่งถือว่าทั้ง สาม จุดในโอลิมปัสเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ถือว่าอยู่ในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ สามารถเล่นตาเดียวก็เก็บได้เลยนะครับ ทั้ง สาม จุดนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเรียงตำแหน่งนะครับ คือจะไปเก็บอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ขอแค่เก็บครบทั้ง สาม จุดก็พอ ต่อมาไปที่ด่าน King Canyon นะครับ จุดแรกนะครับอยู่ที่ Artillery นะครับ Artillery ก็จะอยู่บนกำแพงนะครับผม อยู่บนกำแพงสูงเลย อันนี้จะต้องใช้ Jump Pad หรือ Zipline Pathfinder นะครับ หรือไม่ก็ใช้ตัว Lift ของ Horizon นะครับ ไม่งั้นจะไปไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าสูงมากเลยนะครับ อยู่บนกำแพงเลย จุดที่สองก็ใกล้เคียงกับจุดแรกนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้านในนะฮะ แต่อยู่ที่ป่าด้านหน้าของ Artillery นะครับ จะอยู่ในหลืบที่มีต้นไม้ล้มอยู่นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับ อันนี้หาง่ายสุดเลยนะฮะ อยู่ที่ The Rig นะครับผม อยู่ด้านใต้อาคารนะครับ แล้วพอเราเก็บครบทั้งสามอันแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกให้เราไปที่ Firing Range นะฮะ แต่ว่าต้องไปคนเดียวด้วยนะครับ คือต้องเข้า Firing Range แบบโซโล่นะครับ เข้าแบบมีปาร์ตี้ไม่ได้นะครับ พอเข้ามาใน Firing Range นะครับ ก็จะเจอนะฮะ เป็นฐานที่เพิ่งจะโผล่มานะครับ ตอนท้ายซีซั่นนะครับ ก็ให้ไปที่ฐานนั้นนะครับ มันจะมีจุดเหลืองๆขึ้นนะครับ บอกว่า enter passcode นะครับ โอเคนะครับผม เผื่อใครหาไม่เจอนะครับ ฐานอยู่ตรงนี้นะฮะ ถัดจากที่แท่นชาร์จ ultimate นะครับ โอเค กด passcode เรียบร้อยนะครับผม เราไปยืนก็จะมี dropship นะครับผม หรือว่ายานที่คล้ายๆกับยานชุบชีวิตนั่นเองนะครับ มารับเราไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค ปั๊บ อ่า ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่ทราบนะฮะ เป็นหน้าผานะครับผม มีแต่ทะเล โอเค เข้าไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็เหมือนเป็นซากปรักหักพังนะครับ เหมือนเป็น ฐานลับใต้ดินอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นลิฟต์นะครับผม ขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า มีเสียงยิงกันข้างนอกด้วยนะครับ โอ้โห เสียงกำลังดูเดือดเลย จะพาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอาวะ เอาวะ ไม่ใช่ให้เรามาสู้อะไรแถวนี้นะ ตายเลยนะ เฮ้ย กล่อง กล่องแดง เก็บไม่ได้นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ก็คือได้ แค่นี้เหรอ <laughs> นะครับได้แผ่นป้ายมานะ แผ่นป้ายก็ดูน่ากลัวพอสมควรเลยทีเดียวนี่นะครับแผ่นป้าย Impress Me นะครับผม ก็ข้อมูลไม่ได้มีเขียนอะไรเลยนะครับ ไม่ได้บอกเลยว่าวิธีได้รับคืออะไรนะครับผมไม่เหมือนป้ายอื่นๆนะป้ายอื่นๆมันจะบอกอยู่นะ ป้ายนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกฮีโร่นะครับผม ใช้ได้ทุกตัวละครเลย ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภารกิจ Decrypt the Passcode นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ใครชอบช่องของผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ